ครูบอยนะ วันนี้ก็จะมานะครับ พูดถึงภาคขอนักพัฒนาชุมชนปฏิบัติการนะครับ ท้องถิ่น สองห้าหกสี่ นั่นเองนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ การนี้ก็อ้างอิงมาจากประกาศสอบนะครับ ที่กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นได้ประกาศมานะครับ ผมได้สรุปรายละเอียดมาคร่าวๆประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็ตั้งใจว่าจะไม่เกิน ห้า นาทีนะครับ ก็เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะครับ ก็เป็นข้อมูลข่าวสารนะครับ ก็นะ ภาคขอเกือบทุกตำแหน่งมันต้องมีนะครับ เพราะว่าพรบข้อมูลข่าวสารนี่ก็สำคัญนะ เกิดมีเรื่องฟ้องร้องกันเงี้ย มาขอเอกสารจากเราแล้วเราให้ไปหมดเลยเงี้ย เขาก็ไปฟ้องกันตาย ประมาณนั้นนะ ที่มันจุดประสงค์หลักของไอ้ข้อมูลข่าวสารเนี่ยมันคือทางนี้ แล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับในรั้วในวังนะ สิ่งที่ห้ามรู้อะไรเงี้ย สิ่งที่แบบไม่ห้ามเปิดเผยประมาณนั้นนะครับ ต่อมาก็เป็นกองทุนหมู่บ้านชุมชนเมืองสำหรับผมไม่เน้นนะ อันนี้เรารู้อยู่แล้วนะ กองทุนหมู่บ้าน ก็ท่านก็เปรียบเปรยจากหมู่บ้านท่านนะ คือแม่งล้อกันเลยแบบนั้นนะ กรรมการหมู่บ้านแม่งก็เริ่มจากอะไร เจ็ดคนป่ะ เออ น้อยไปมาก ถ้า ถ้าผิดก็ขออภัยนะ เจ็ดถึงสิบห้า หรือเก้าถึงสิบห้านะ มันจะเป็นเลขคี่สังเกต นั่นแหละ ก็ล้อกัน อันนี้ก็ออกแค่ข้อเดียวนะ ปีหกศูนย์ ผมก็ มันเป็นความรู้รอบตัวนะเนี่ย ผมก็อ่านบ้างแหละนิดหน่อย ต่อมาก็พรบผู้สูงอายุนะ พวกแนวสอบแนวนักพัฒน์เนี่ย อ่านกันมาไม่รู้กี่รอบแล้วนะ พระราชบัญญัติผู้สูงอายุก็ประมาณเนี้ย ผู้สูงอายุก็ เดี๋ยวมีดีเทลให้ดูอยู่ปะ เนี่ยก็จะเป็นเรื่องเนี้ยหลักๆเลย ไอเบี้ยยังชีพคนพิการเนี่ยก็เนี่ยตามนี้เลย พื้นฐานนะ เราจะไปสอบนักพัฒน์เราต้องรู้พวกเนี้ย มันถามแน่ๆ ผม ผมมั่นใจถาม อย่างต่ำเนี่ยสามคะแนนเนี่ย มันจะเนี่ยอย่างเงี้ย ต่อมาก็เป็นอะไร สตรีตำบลก็ออกบ้างนิดหน่อยนะ ถามว่ามีกี่ กี่ภาคอะไรของเขาน่ะ เออ ทรงนั้นแหละ แล้วอยู่กี่ปีอะไรเงี้ย มันก็ถามได้ไม่เยอะ เพราะไม่ค่อยเห็นเหมือนกันสตรีตำบล เป็นชมรมนะ ต่อมาก็เป็นวันแพลนก็เกี่ยวกับโครงการอะไรของเขานะ ต่อมาก็เป็นเศรษฐกิจพอเพียงนะ ออกสอบสนามไหนก็เจอเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย เพราะว่า ไม่ว่าคุณจะรวยแค่ไหนเว้ย สุดท้ายคุณต้องจบด้วยคำว่าพอเพียง จริง ถ้าคุณจะเฟ้อเฟ้อแป๊บเดียวตาย เชื่อผมเลยเฟ้อ มันคือมันเกินขนาดไง มันต้องพอดีพอเพียง ชีวิตมันถึงจะยั่งยืน จริงอันนี้นะ สามห่วงสองเงื่อนไขประจำมานะ รอบรู้ รอบคอบป่ะ มีภูมิคุ้มกันป่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะ จำผิดขออภัย ความรู้ แล้วก็มีคุณธรรม ไอ้ที่เป็นห่วง อืม ต่อมาก็เป็นแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาตินะ กว้างเป็นเอเคอร์เลยนี้ ก็เดานะ มันน่าจะถามความเชื่อมโยงอะ ผมเดานะ มันน่าจะเล่นตั้งแต่ฉบับแปดที่เศรษฐกิจพอเพียงเริ่มมามีเป็นรูปเป็นร่างในไทย แล้วก็เนี่ยพิมพ์ตกอีกแล้ว ต่อมาฉบับเก้าเนี่ยก็คือประกาศใช้อย่างเป็นทางการอะไรเงี้ย แล้วมันก็พัฒนาวิวัฒนาการมาเรื่อยๆ จนทุกวันนี้เป็นอะไรนะ นวัตกรรม innovation ป่ะ เอาคนเป็นศูนย์กลาง ฉบับที่สิบสองอ่ะ อืม ต่อมาก็หลักการและทฤษฎีนะ ผมก็ประมาณนี้นะ ผมก็ อันนี้ผมทำสรุปไว้นะ คือนะ ทำกับอาจารย์ ก็มันก็ จริงๆก็ให้ฟรีก็ให้ได้นะ แต่ให้ฟรีแล้วไม่ค่อยอ่านกันนะ อาจารย์เขาก็เลยบอกว่าให้ เนี่ย ทำขายราคาไม่ต้องแพงมากนะ เนี่ยก็จะเป็นเนี่ยผมใส่ไว้ครบเลยเนี่ย หลักการพัฒนาชุมชน วิธีการพัฒนาชุมชน คือผมล้อ ล้อมาจากตัวชี้วัดไอ้หน้านี้เลย เนี่ย เปรียบให้เพื่อนๆดูเลย คือ คือไม่ได้ทำมามั่วนะเว้ย คือ คือเราล้อมาจากตัวชี้วัดอันนี้ ท่านจะได้ไม่หลงทางเว้ย เนี่ย มันก็มีเนี่ย เห็นปะ จัดระเบียบชุมชนเนี่ย การพัฒนาชุมชนคืออะไร เราก็ต้องรู้ เห็นปะ ชุมชนในทุกด้านสามารถร่วมกัน เนี่ย หลักการพัฒนาชุมชนเนี่ยคือ คีย์เวิร์ดมันก็คืออะไร ยึดหลักความมีศักดิ์ศรี ยึดหลักพึ่งตนเอง เนี่ย ของประชาชน วิธีการพัฒนาชุมชนก็คือ เนี่ย ไอเนี้ยแม่งออก การให้การศึกษา เนี่ยแก่ชุมชนจัดระเบียบชุมชนเนี่ย เนี่ยมันเนี่ยมันคือ คือพื้นฐานนะเพื่อนเพื่อนเพื่อนก็ดู ปรัชญาต่อไปปรัชญาก็ อันนี้มันมันก็ออกนะ ไม่เคยเห็นไม่ค่อยเห็นนะแต่คือให้รู้ว่า เนี่ยมันเกิดจาก ความเชื่อความเชื่อก็คือพวกเนี่ยเกิดจากปรัชญาอะไรเงี้ยคือคนทุกคนมีค่ามีศักดิ์ศรีศักยภาพทุกคนสามารถพัฒนาได้ เนี่ยหัว keyword หลักของนักพัฒนาชุมชนคือประมาณนี้เลย ต่อมาก็เป็นแนวคิดพื้นฐานในการพัฒนาชุมชนก็เนี่ย participation นะ มีรายการเลยเนี่ยเกี่ยวกับการมีส่วนร่วมเนี่ยกาอันนี้อันแรกเลย นะไม่ต้องไปสนใจอันอื่นนะครับ โอ้อธิบายเยอะไป การให้ศึกษาแก่ชุมชนนะครับนักมนุษยวิทยาอันนี้คือไม่ได้พิมพ์ผิดนะคือ มันเป็นของมันแบบนี้อยู่แล้ว ก็ดูนะแต่พวกนี้ไม่ค่อยออกหรอกแต่มันเคยออกอันเนี้ยมานักมนุษยวิทยาเนี่ย นะครับ ต่อมาก็เป็น วิธีการและกระบวนการศึกษาชุมชนก็คือการ สังเกตอันเนี้ยตามนี้เลยนะครับ อันนี้อธิบายเยอะไปแล้ว นะครับไม่ได้ขายของนะคือให้ดูเนี่ยว่าการศึกษาชุมชนเนี่ยเป็นอย่างนี้นะ ปัญหาปัญหาปัญหาชุมชนมันก็วนอย่างเงี้ยวน ลูปของมันวัฏสังสารของมันนะครับ ก็ประมาณเนี้ยท่านก็มาดูเครื่องมือเนี่ยแม่งก็ พื้นฐานนะเพื่อนเอ้ยเออเพื่อนๆนะ ติดเรียกแบบนี้นะสมัยที่ติวรามก็เรียกแบบนี้ เนี่ย ไอ้เครื่องมือในในการ วินิจฉัยต่างๆก็ เอ ไอ ซี นะ แล้วก็มีอะไร อี สวอต เนี่ยมามา มาทุกอัน ต่อมาก็เป็นจัดลำดับ ปัญหาวิเคราะห์ปัญหานะครับ นี่คือไฟล์ที่ เตรียมไว้แล้วคือ ก็ ทำตามตัวชี้วัดนะ คือไม่ได้ อะไรมากนะครับ สนใจก็อิน inbox มาได้นะ ก็ประมาณเนี้ย เลย เลยห้าทีแล้วนะครับ นี่ก็ยังมีคนขนาดอัดคลิปอยู่ก็มีคนซื้อ นะ ก็ขอบคุณนะครับ ต่อมาก็เดี๋ยวลืมละอันนี้อันที่แปดจบไปแล้วนะ นะครับต่อมาก็เป็นลักษณะที่ต้องปฏิบัตินะครับ ของตำแหน่งที่สมัครสอบนะครับนักพัฒน์ก็ ดูแลคนตั้งแต่เกิดจนตายนะเขาพูดกันงั้นนะ ก็คือเกิดก็คือเด็กเล็กเกิดตายก็คือไปงานศพนะ นี่คือ keyword เกิดจนตายนะ หยอกหยอกประมาณนั้น ก็ดูตั้งแต่ตอนเป็น baby เป็นเด็กนะเยาวชน นะแล้วก็ มันเป็นผู้ใหญ่ก็ยังดูแลสูงอายุก็ยังดูแล ตอนตายก็ยังดูแล ก็จะ มาล้อเรื่องพวกเบี้ยยังชีพที่ให้ดูไป ยังชีพผู้สูงอายุ พวก อย่างวะ เนี่ยประมาณนั้นนะเงิน เดี๋ยวนะ เงินสงเคราะห์บุตรนะ อันนี้สำคัญนะ อันนี้ออกผมมั่นใจออกสอบอันเนี้ยเงินสงเคราะห์บุตร เพื่อนๆก็ ก่อนอื่นนะอันนี้บอก keyword นะคือมาดูเบอร์ชัวร์อย่างเงี้ย มันจะเข้าใจไว้คือมันจะเอาแต่ใจความสำคัญมา แล้วค่อยไปอ่านกฎหมายแล้วมันจะเข้าใจง่าย ประมาณนี้นะครับนักพัฒก็ไม่เกินนี้นะครับ ฝากอันนึงก็เป็นจปท กับกชชสองคนะ นะมันก็ประมาณเนี้ยจปทก็ความจำเป็นพื้นฐานของคนกชชสองคก็คือ คณะกรรมการหมู่บ้านมันทำมานะประมาณเนี้ย ก็ไปดูนะ เห็นปะ เล่มแม่งก็จะคนละสีสีชมพูกับสีน้ำเงินแต่สมัยนี้เป็นเขากรอกในเว็บแล้วอย่างว่าแล้ว เลิกเต่าล้านปีแล้วไงเริ่มพัฒนาแล้วประเทศ นะ ก็ ขอให้โชคดีนะครับเดี๋ยวผมก็จะไล่ลงคลิปเนี่ยที่ผมทำ ชีตสรุปไว้อันนี้ก็ไปก๊อปเข้ามานะคือไม่ได้ทำเองแต่คือเห็นว่า เนื้อหาของคนเนี่ยคืออ่านแล้วไม่เสียเวลา คือท่านอย่าไปอ่าน แล้วแต่นะใครจะอ่านพรบเต็มก็ได้แต่ผมอะผม ผมโดนมาแล้วนะผมอ่านเต็มจริงแหละแม่งออกนิดเดียว อ่านสรุปเอาง่ายกว่านะ ประมาณนั้นเดี๋ยวผมจะลงคลิปติว วันละพรบพรบ ลงไปนะ ในกลุ่มติวผมนะ กลุ่ม สอบนักพัฒนาชุมชนปฏิบัติการ ท้องถิ่นสองห้าหกสี่ นะวันนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีนับตั้งแต่นี้ครับ สวัสดีครับ